อ่าสวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวนี้กันนะครับ พลับช็อกโกแลต หรือ Black sapote นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่มาของคำว่าพลับช็อกโกแลตนี่ไม่ได้มาจากรสชาตินะครับแต่มาจากสีของเขาลักษณะของเนื้อของเขาเวลาเขาสุกนะครับ อันนี้ผมจะเปรียบเทียบไปดู ผลนี้คือผลแก่ยังไม่สุกนะครับขวามือ ซ้ายมือผมคือผลที่สุกนะครับทานได้แล้วนะครับ แล้วก็จะให้ดูอีกแบบนึงก็คือ ด้านขวานี้คือผลที่สุกแต่ยังไม่สุกเต็มที่นะครับ จะ รสชาติยังไม่ค่อยได้นะครับ จะทานแบบนี้จะดีที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาผ่าดูกันนะครับว่า เนื้อจะเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้อ่า หลายคนให้ผมรีวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมใช้ดู นี่เปลือกของเขาถ้าเขาสุกเต็มที่นะครับ เปลือกของเขาถ้าเขาสุกเต็มที่นี่ แกะแบบนี้ได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องผ่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาผ่าให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่บอกแบบนี้ได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องผ่าก็ได้แต่เพื่อ อรรถรสนะครับ <laughs> บางคนเห็นแต่ในภาพจำในในใน อ่าอินเทอร์เน็ตนะครับในช่อง YouTube อะไรพวกนี้ส่วนมากก็จะผ่าเดี๋ยวผมก็จะผ่าให้ดู นะครับผมจะผ่าแนวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเขานิ่มนะครับคล้ายพุดดิ้งเลยนะครับเนื้อนิ่มมาก ถ้าจับนี่ต้องจับแบบเบามือที่สุดนะครับ อ่าเราผ่ามาแล้วนะครับ เราผ่ามาแล้ว นี่ เดี๋ยวจะมาให้ดูเนื้อด้านในนะครับ อันนี้เราผ่าผ่าอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยว มาครับถึงเวลาชิมของเราแล้วนะครับผม ชิม ชิ้นนี้ดีกว่านะครับ เห็นไหมครับไม่รู้ว่ามันโฟกัสหรือเปล่า พอดีวันนี้ผม ถ่ายทำคนเดียวนะครับ ผู้ช่วยไม่อยู่ นะครับ อันนี้ ผมจะมาชิมให้ดูนะครับ เนื้อของเขา มีความนิ่มนะครับนิ่มเหมือนพุดดิ้งช็อกโกแลตเลยนะครับดูเนื้อนะครับ เนื้อเหมือนพุดดิ้งช็อกโกแลตนะครับ ดูความฉ่ำนะครับเนื้อมีความฉ่ำ ส่วนกลิ่นไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่นช็อกโกแลตเลยไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้ หวานครับ ครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูเลย นะครับ เห็นไหม นี่ เนื้อของเขาเวลาตักนะครับจะเป็นพุดดิ้งเลยนะครับ แล้วก็เปลือกของเขาจะบางมากเลยนะครับดูเปลือกผมให้ดูเปลือก พี่ๆดูเนื้อ นะครับ พี่ๆดูเนื้อดูความฉ่ำของเขา นะครับ ดูความฉ่ำของเนื้อ หวานนะครับตัวนี้บางคนบอกไม่หวานผมเถียงเลย ตัวนี้หวานอร่อยด้วยนะครับ ดูเนื้อ นะครับ หวานมาก หวานพอๆกับฝรั่งเลยนะครับ อร่อย เนื้อเขาเหมือนเนื้อเนื้อครีมบนเค้กครับประมาณนั้นเลยไม่มีเสี้ยน อร่อยมาก ยังไงก็ต้องปลูกแหละครับตัวนี้เชื่อผม ไม่ผิดหวังนะครับนี่เนื้อ หวาน มัน นะครับ รสชาตินี่โอเคเลยนะครับ นี่ เนื้อเขาเนียนเนียนมากเลยเนียนนิ่มนุ่มนะครับ มีความหวานไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะครับ อร่อยมาก อร่อยอร่อย สายสุขภาพนี่ต้องตัวนี้เลยคนเป็นเบาหวานก็น่าจะทานได้นะครับตัวนี้ นี่ดูเนื้อ เนื้อของเขาอร่อยมาก พลับช็อกโกแลตนะครับ เป็นไม้ที่ โตไวนะครับ ผมบอกเลยว่าโตไว แล้วก็ดูแลง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ที่สวนนะครับ นี่ลักษณะต้นของเขานะครับ ใบก็จะ ประมาณนี้นะครับ ใบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โตไว นะครับ ตัวนี้โตไวมาก นี่ต้นของเขานะครับ นี่ มีหลายมีหลายต้นนะครับ ตัวนี้มีหลายต้นตัวพลับช็อกโกแลตมีหลายต้นหลายไซส์อันนี้ไซส์เล็ก ส่วนนี้ไซส์ใหญ่นะครับ นี่ไซส์ใหญ่ มีตั้งแต่เข่าจนถึงสูงเลยหัวเลยนะครับ นี่ต้นใหญ่นะครับ สูงเลยหัวนะครับ ลงดินสักปีก็ติดลูกเลยครับไซส์นี้นะฮะ ไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์ประมาณหน้าอกนะครับ มีหลายไซส์หลายขนาดเลยสำหรับอ่า Black sapote นะครับ เผื่อเผื่อใครสนใจนะครับ ก็สามารถ สอบถามมาได้เลยนะสำหรับพลับช็อกโกแลตนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูท้ายคลิปเลยนะครับ นี่ดูเนื้อของเขานะครับ ดูความฉ่ำ ผมบอกเลยว่าถ้าใครสายสุขภาพนะครับ ได้ทานตัวนี้ ต้องรักแน่นอนนะครับ ดูเนื้อ อีกสักหนึ่งช้อนนะครับ ผมอยากให้ได้ชิมมากๆเลยนะครับพี่ นี่ดูเนื้อ ดูความฉ่ำของเขานะครับ เนื้อเนียนนุ่มนะครับละลายในปากเลย ละลายในปากแล้วก็ยังมีความหวานความมันตอนเรากลืนลงไปนะฮะตัวนี้อร่อย อร่อยครับ หวาน ผมรับประกันเลยว่าตัวนี้หวาน นี่ ครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ